ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับที่ อ่าอยู่ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับก็สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผมก็ วันนี้นะครับมากับ น้องไก่นะครับหรือว่าผอ.ไก่นะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับอ่าเป็นครั้งแรกที่ผม อ่ามากับน้องไก่ที่นี่นะครับศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับก็นำของมา อ่ากราบไหว้เช่นเคยครับผมก็มีเยอะแยะเลยนะครับขนมผลไม้ นะครับก็มาขอโชคขอลาภงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับอ่าเฮงๆปังๆแน่นอนนะครับ มื้อนี้นะครับบรรยากาศดีแห้งนะครับ <laughs> มีลมบ่อยๆนะครับแต่ก็บ่หนาวปานใดครับอากาศก็เริ่มเย็นๆแน่นะครับมีลม ก็นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ โอเคครับก็หาเสื้อแขนยาวหา อะไรใส่ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามานะเพราะว่าผมใส่คิดว่ามันสบายดีอยู่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับมื้อนี้ เอาไม้กวาดมาด้วยครับท่านผู้ชมอ่าคิดว่าร่มร่มน่าจะแห้งนะครับร่มน่าจะแห้งก็เลยคิดว่าใบไม้น่าจะหลายนะครับก็เลย พาผอ.ไก่มาทำความสะอาดนำนะครับเอออันนี้ก็สิ เอาไว้ไว้นี้เลยแหละครับผมอ่านี่ เดี๋ยวเอาไว้นี่ให้เพิ่นเลยนะครับ โอเคครับก็ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับกับศาลต่างๆครับซื้อไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ขนมโทรศัพท์สิไปแล้วเด้อท่านผู้ชม ลมแห้งหลายเนี่ยโทรศัพท์กำลังขากล้องสิไหววันนี้เออแบบ จริงอยู่นี่ อ่าใครที่จะหาร่วมทำบุญนะครับบริจาคซื้อนู่นนี่นั่นนะครับอ่าอย่างเช่นผลไม้ขนมธูปเทียนนะครับกับช่องบ่าวแพ็ก channel ก็เดี๋ยวผมจะปักเลขบัญชีไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ร่วมทำบุญแล้วก็บริจาคซื้อ อ ของไหว้ตามศาลต่างๆนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ เอออย่างนี้ อ๋อคนว่ามีเลขวันนี้เอาโอเคครับท่านผู้ชมไปครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ส่องเลขทะเบียนก่อนเบื้องหันนี่เขาเต็มๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เจ็ดหกหนึ่งสองนะครับอ่าเขาเต็มๆเลยนะครับ เต็มๆนะครับหนึ่งสองนะ โอเคครับท่านผู้ชมมุน พอไกลเตรียมพร้อมแล้ว ครับเดี๋ยวไปข้างในกันครับ ก็ ก็สิมีเสียงลมนะครับเขาไม่เนี่ยเด้อท่านผู้ชมอ่า จักที่จักใดกันนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใบไม้ก็บ่หลายอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวเอาไม้กวาดอันนี้กวาดจากข้าวนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีฝุ่นนะครับเนี่ยเล็กๆน้อยๆบ่หลายนะครับ โอเคครับ ทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ โอ้ยเสียงสุดยอด อืม นี่ครับศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผมสาธุเด้อลูกหลาน มาขอโชคขอลาภกับศาล ปู่ตาผ้าขาวมื้อนี้เอาไปฝาก เอฟ ซี อืมมาขอโชคขอลาภนำปู่ อ่าเดี๋ยวลูกหลานสิ อ่ากวาดทำความสะอาดให้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมกับผอจะ อ่าทำความสะอาดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม คุณเบิ่งที่แหละบรรยากาศ นะครับ ลมวอยๆเลยคุณ นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมทำความสะอาด แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียม หาของมา ไหว้ปู่ตาผ้าขาวนะครับโอเคครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับจุดธูปบอกกล่าวศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม เซียมซี่เพิ่นมีอยู่แล้วแต่ว่าผมจะเอาตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะจะเอาตัวนี้เนาะเอาตัวนี้ดีกว่า วันนี้ก็จะมาขอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ ผอ.ไก่เพิ่นจับนะครับ หนึ่งอัน เดี๋ยวเรียกว่า หนึ่งอัน ครับวันนี้ก็มีขนมนะครับ มาไหว้ปู่นะครับ อ่ะได้แล้วนะครับ ก็ ไม่ได้งวดที่แล้วไม่ได้มานะท่านผู้ชม งวดที่แล้วไม่ได้มานะครับ กะ มางวดนี้นะครับ คิดว่าปังแน่นอนโดนๆมาหาเพิ่นเทื่อเนี่ยเพิ่นให้เขาได้ครับ บ่สองกับสามตัวเด้อท่านผู้ชม มีนมมีน้ำส้มนะครับ บ่เนี่ยเด้อท่านผู้ชมนี่พาผอ.ไก่มานี่ ย่านเขาสามตัวตรงๆอยู่ท่านผู้ชม คิดว่านะครับ เวลา เย็น ถ้าเกิดเสียงลมเสียงหยังเขาไม่ก็ขอโทษขออภัยนำด้วยครับว่าลมแห้งอีหลีครับ อ่ามือ เนี่ยจุดเทียนก็บ่รู้จะติดบ่นี่ผู้ชม อ่า เทียนนะครับ อืม เราต้องจุดอันนี้ก่อนบ่ ลมแห้งเลยท่านผู้ชม ลมแรงมากเลยนะครับ เราต้องจุดธูปนะครับพร้อมกันเพราะว่า ไฟ จะดับแล้วนะครับ เด้อปู่เด้อ พอไก่เพิ่นก็อยากมานำนะครับอืม ผมมาฮอดบ้านเพิ่นก็ ย่างมาหาพอดีย่างมาเล่นนำพอดีนะครับก็เลยมาเป็นหมู่กันโอ้จะดับแล้ว อืมโอ้ ติดยากแรงนะผู้ชม ลมแรง มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับ อ่า ลูกหลาน โอเค น่าจะติดแล้วนะครับ ตั้งไว้ อืม ตั้งได้บ่น้อ เทิงยันดับ อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม อ่ะ มื้อนี้ก็จะมาขอเลข อ่า ธูปแล้วก็เลขเซียมซีนะครับคุณผู้ชม อ่ะ โอเคครับ อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวนะครับ ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ มา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ มื้อนี้ลูกหลานช่องบ่าวแพ็ก channel กับ อ่า น้องไก่ อ่า พา เอฟ ซี อ่า มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาผ้าขาว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ มาขอเลขธูป อ่า แล้วก็เลขเซียมซี อืม ไปฝาก เอฟ ซี ขอ มา มาขอเพิงบุญเพิงบารมี อ่า ศาลปู่ตาผ้าขาว อืม หวังว่าสิได้โชคได้ลาภไปฝาก เอฟ ซี ลูกหลานมาขอเป็นสะพานบุญ ผู้ เอฟ ซี เพิ่นก็ตกทุกข์ได้ยาก อ่า ลำบาก อ่า ขัดข้องเรื่องการเงิน มาขอโชคขอลาภในวันนี้ก็ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงๆ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เด้อปู่เด้อ อืม เอาไปฝาก เอฟ ซี เนี่ยผู้เพิ่น อั่น อ่า ถูกตกทุกข์ได้ยากนะครับ มาขอสามตัวตรงๆให้ เอฟ ซี ได้รวยๆเฮงๆปังๆเทิงช่องบ่าวแพ็กก็ขอให้คนติดตามหลายๆ อืม ให้คนรู้จักทั่วโลกเลยเด้อปู่เด้อ อืม ให้ลูกหลานได้ นำชื่อเสียงนำเงินมาบูรณะสร้างบ้านเฮาให้รุ่งเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เด้อสาธุ โอ้ท่านผู้ชม ผมเพิ่งสังเกตเห็นนี่มีหอดมีหอดคาบงูนะครับ มีหอดคาบงู นี่มีคราบงูด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยว ขอเลขเซียมซี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเขย่าเองนะครับ ผมจะเขย่าเอง อ่ะก็ เลขธูปกำลังใหม่นะครับ อืมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งคาบงูเด้อท่านผู้ชมนี่ ของจริงนะครับบ่แม่นอยากใหญ่บ่แม่นหยังเด้นี่คาบงูนะครับบ่รู้ว่างูหยังนะครับ อืมถ้ามายามคืนก็ ระวังอยู่ <laughs> นะครับโอเคครับเดี๋ยว มาขอโชคขอลาภ เขย่าเซียมซี่นะครับกับศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผม อ่ะมา สาธุลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่อืมงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ อ่ะ ไม้ที่หนึ่งครับไม้แรก ไม้ที่หนึ่งนะครับไม้แรกหมายเลขศูนย์ครับท่านผู้ชม หมายเลขศูนย์นะครับ หมายเลขศูนย์ไม้แรกนะครับผม ศูนย์มันศูนย์จะมากกว่าท่านผู้ชม ว่านี่ ไม้ที่สองครับท่านผู้ชม หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปดนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปดนะครับ ไม้ที่สามนะครับ หมายเลขหกนะครับ ศูนย์แปดหก อ่าศูนย์แปดหกนะครับ ศูนย์แปดหกหรือศูนย์แปดเก้านะครับผม ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็กกับมาไทยเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับอ่ะจะฝากไว้นำด้วยครับ โอเคครับก็ ตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอเลขธูปนะครับ ถ้าเลขธูปใหม่เบิดมีศูนย์แล้วนะครับท่านผู้ชม มีศูนย์มาแล้วนะครับมีศูนย์แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ อืม แต่ว่าอู้ขาบงู แต่ว่างูตัวบ่ใหญ่หรอกครับ อืมบ่รู้ว่าโดนไปเด้ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่านานหรือยังนะครับคาบงูอันนี้ ครับ เสียงเครื่องสูบน้ำเพิ่นก็สูบอยู่พุ่น <laughs> นี่ ปู่เพิ่นโอ้ยเพิ่นยิ้มเปื่อยๆเลยลูกหลานมาหานะครับ อืม แล้วหมายไปแล้วสามสองสองตัวนะครับเห็นแล้วสองตัว โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อ มีอย่างที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆรอเลขธูปไหม้นะครับไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับ นี่ท่านผู้ชมแดดกำลังออกนะครับ มาแล้วนะครับ บริวารเพิ่น นี่ตรงนี้เคยเข้านะครับนี่ท่านผู้ชม หนึ่งสี่นี่ แต่ว่าเบิ้งแถวนี้คือเป็นเลขแปดบุ ดูคราวนี้เหมือนเป็นเลขแปดเลยท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม หนึ่งแปดบ่ นะครับ อืมดูคราวนี้เหมือนเป็นเลขแปดเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้เซียมซี่ก็มีแปดนะครับ ศูนย์แปดหกนะครับหรือศูนย์แปดเก้านะครับผม อืม อืม พอใกล้เพิ่นเฝ้าเลขธูปอยู่ข้างในนะครับ อืม มามาคือไหมเนาะมาเพิ่นเนาะ มาเพิ่นใหม่ อืม ครับ ตรงข้างหลังนะครับ อืม ท่านผู้ชมดูที่ปู่นะครับ ตาผ้าขาว นะ บ่มีหยังนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนะครับใหม่เบิดไป น่าจะยั่งน่าจะเหลือตัวสุดท้ายนะครับ น่าจะเหลือตัวสุดท้าย อืม นี่ครับปู อ่าบ้านเลขที่นะครับนี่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  ท่านผู้ชม ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับสร้างเมื่อ สิบมกราคมนะครับพศสองห้าสี่หกนะครับ อ่าสองห้าสี่หกนะครับผม อืม อย่าลืมเลยท่านผู้ชม ครับ อืม ซูมไปที่ปู่นะครับ อืม อ่ะ น่าจะไม่เบิดไก่เบิดแล้วนะครับเหลือตัวเดียว อ่ะแต่ว่าก็เห็นแล้วล่ะครับ นี่ท่านผู้ชม คาบงูนี่ อืม ขาหลอกคาบงูนี่ท่านผู้ชม ปังแน่นอน อืม พี่ยาวมาทางล่างพี่ท่านผู้ชม ยาวมาถึงข้างล่างเลยนะ อืม อ่ะ มาดูเลขธูปครับ เลขธูปงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับผม ปู่ตาผ้าขาวนะครับศูนย์สามสามนะครับ ศูนย์สามสามต่อสามกับแปดนี่คล้ายๆกันนะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ ก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็กก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับผม เอฟ ซี นะครับที่เขามาเบิ่งนะครับผม แล้วก็เพจบ่าวแพ็ก channel นะครับบ่าวแพ็ก channel ช่องจริงนะ มันจะมีช่องจริงต่อท้ายคำว่า channel นะครับบ่าวแพ็ก channel ช่องจริงนะครับ สามารถ inbox มาสอบถามได้นะครับเลข บัญชี เบอร์โทรศัพท์ถามสารทุกข์สุขดิบได้นะครับผม ลอง inbox เข้ามานะครับในเพจ Facebook นะครับผม ถ้าเป็นบ่าวแพ็ก channel ซื่อๆนั่นบ่แม่นนะครับอันนั้นเพจปลอมนะครับ แต่ถ้าใน YouTube จะเป็นบ่าวแพ็ก channel นะครับ ในเพจ Facebook บ่าวแพ็ก channel ช่องจริงนะครับฝากด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามบ่าวแพ็กมาจนถึงวันนี้นะครับก็ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่และก็ คนที่เริ่มติดตามตั้งแต่เริ่มทำช่องใหม่ๆนะครับ โอเคครับผมก็จะได้กราบลาปู่ตาผ้าขาวไว้ซ้ำนี้นะครับผม ก็จะได้ขอลาเพิ่นนะครับ ก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องบ่าวแพ็ก channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาวิน channel นะครับป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะติดตามให้ครบทุกคนนะครับผม ขอให้ได้โชคได้ลาภเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกทุกท่านนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อให้ เอฟ ซี เพิ่นได้รวยๆเฮงเฮงปังปังเด้อปู่งวดเดือนที่หนึ่งนี่ ให้เพิ่นได้เงินไปใส่ปีใหม่พอดีนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ